สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถใหม่ ทั้งหมด สามถึงสี่ รุ่น ประกอบไปด้วย YZF R สาม YZF R สิบห้า Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ และ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ในแบบ Limited Edition ที่มีสีสันลวดลายพิเศษแบบเดียวกับรถแข่ง Yamaha MotoGP นั่นก็คือ YZR เอ็ม วัน นั่นเองครับ โดย Yamaha จะใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า Monster Energy Yamaha MotoGP Edition ต่อท้ายชื่อรุ่นทั้งหมดนะครับที่ได้กล่าวมา ซึ่งก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวไม่นานจากนี้อย่างแน่นอน สืบเนื่องจากว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา Yamaha ที่เวียดนามได้มีการเปิดตัวรุ่น Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition เป็นประเทศแรก วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา และได้มีการปล่อยคลิปวิดีโออย่างเป็นทางการวันที่ หก พฤษภาคม จากนั้น Yamaha ในยุโรปก็ได้มีการเปิดตัวรุ่น YZF R หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Monster Energy Yamaha MotoGP Edition โดยมีการปล่อยคลิปวิดีโออย่างเป็นทางการวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีราคาค่าตัวกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาปกติในยุโรปนะครับ แต่ว่าค่อนข้างสูงสำหรับคนในเอเชีย และจากการเปิดตัวของเจ้า YZF R หนึ่งสองห้า Monster Energy Yamaha MotoGP Edition ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทำให้พอจะคาดหมายได้ว่า Yamaha ในเมืองไทยของเรา รวมถึง Yamaha ในอาเซียนคงจะมีการเปิดตัวรุ่น YZF R สิบห้า Monster Energy Yamaha MotoGP Edition เพราะว่ามันมีรูปโฉมดีไซน์ที่เหมือนกันกับ YZF R หนึ่งสองห้า นั่นเอง แม้จะมีออปชั่นต่างๆบนตัวรถที่แตกต่างกัน แต่ว่าชิ้นส่วนพลาสติกภายนอกนั้นเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว จึงเป็นที่คาดหมายได้อย่างชัดเจนว่าจะมีการเปิดตัวเร็วนี้ในเมืองไทยของเรา และล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Yamaha อินโดนีเซียได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์พร้อมกันทีเดียว ห้า รุ่นรวด นั่นก็คือ YZF R ยี่สิบห้า YZF R สิบห้า Vision Jupiter เอ็ม เอ็กซ์ King หนึ่งร้อยห้าสิบ และ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วี วี เอ โดยทั้ง ห้า รุ่นที่ได้กล่าวมานี้มีสีสันพิเศษในแบบ Limited Edition เช่นเดียวกับรถแข่ง Yamaha MotoGP รุ่น วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน นั่นเอง โดยจะมีชื่อรุ่นต่อท้ายอย่างเป็นทางการว่า Monster Energy Yamaha MotoGP Edition นับเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของ Yamaha ในอินโดนีเซีย โดยมิสเตอร์มิโนรุ โมริโมโตะ ประธานกรรมการ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ พี ที Yamaha Indonesia Motor ได้กล่าวในวันแถลงข่าวกับสื่อมวลชนของอินโดนีเซียว่า เป็นประจำของทุกปีนะครับที่ Yamaha จะมีรถรุ่นพิเศษในแบบ Limited Edition สีสันแบบเดียวกับรถแข่ง MotoGP นั่นก็คือ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ซึ่งเป็นรุ่นที่สร้างความประทับใจความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆ Yamaha ในอินโดนีเซียเป็นอย่างยิ่ง และในปีนี้นะครับซีรีส์ใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเก้า Monster Energy Yamaha MotoGP Edition ก็ได้ออกมาพร้อมกันทีเดียว ห้า รุ่นนะครับ โดยมีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการดังนี้ วาย แซด เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า Monster Energy Yamaha MotoGP Edition วางราคาไว้ หกสิบล้านสองหมื่นห้าพัน รูเปียส คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง บาทต่อ สี่ร้อยห้าสิบ รูเปียส วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า Monster Energy วางราคาไว้ สามสิบหกล้านสามแสนหกหมื่น รูเปียส คิดเป็นเงินไทย แปดหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท รุ่น Vision Monster Energy นะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่น รูเปียส คิดเป็นเงินไทย หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วี วี เอ ราคา ยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่น รูเปียส คิดเป็นเงินไทย ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนรุ่น Jupiter เอ็ม เอ็กซ์ King หรือ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ในบ้านเรานั้น ที่อินโดนีเซียรุ่นนี้วางราคาอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านห้าแสนสามหมื่น รูเปียส คิดเป็นเงินไทย ห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเห็นว่าราคาของทั้ง ห้า รุ่นที่อินโดนีเซียนั้นถูกกว่าเมืองไทยของเราก็เป็นเพราะว่าค่าแรงค่าเงินของอินโดนีเซียนั้นต่ำกว่าเมืองไทยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของราคาในเมืองไทยเป็นราคาที่ถือว่าไม่แพงจนเกินไป และก็ถ้าเปรียบเทียบราคากับในยุโรปแล้วจะเห็นว่าของไทยเรานั้นถูกกว่ามากมายทีเดียว และจากการที่ Yamaha อินโดนีเซียได้มีการเปิดตัวพร้อมกันทีเดียว ห้า รุ่น ก็เป็นที่วิเคราะห์ได้อย่างชัดเจนว่า Yamaha เมืองไทยของเรานั้นก็มีแนวโน้มจะเปิดตัวพร้อมกันทีเดียวหลายรุ่น แต่เนื่องจากว่ารุ่นมอเตอร์ไซค์ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นรุ่น Vision หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เมืองไทยของเราไม่มีขาย ส่วน Jupiter เอ็ม เอ็กซ์ King นั้นบ้านเราเรียกว่า Exciter หนึ่งห้าศูนย์ ตามแบบฉบับของที่เวียดนาม รวมถึง วาย แซด เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ คันนี้ที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ ที่บ้านเรานั้นจะเป็น วาย แซด เอฟ อาร์ สาม เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของการเปิดตัวนั้นจำนวนรุ่นจะไม่เท่ากัน ประเมินสถานการณ์ได้ในขณะนี้ว่า Yamaha เมืองไทยนั้นน่าจะมีการเตรียมแผนเปิดตัวรถใหม่ สามถึงสี่ รุ่นนะครับ ประกอบไปด้วย วาย แซด เอฟ อาร์ สาม YZF-R สิบห้า Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ และ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ทั้งสี่รุ่นนี้อยู่ในขอบข่ายที่เป็นไปได้กับการเปิดตัวรุ่นพิเศษ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition นั่นเองครับ สำหรับราคาของ YZF-R สาม รุ่น Standard นั้นวางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท รุ่น MotoGP Edition ในช่วงปีที่ผ่านมา วางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ดังนั้นราคาของ อาร์ สาม รุ่นใหม่ที่เป็นแบบ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition นั้นก็น่าจะมีราคาที่อยู่ที่เท่าๆกันครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ไม่แพงไปกว่านี้ หรือไม่ก็ไม่เกินไปกว่า สองแสน บาทอย่างแน่นอน ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นก็ยังคงเหมือนเดิมครับ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี สี่สิบสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ยี่สิบเก้า นิวตันเมตรที่ เก้าพัน รอบต่อนาที น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม มันคือที่สุดของความแรงในคลาสของ สามร้อย ซีซี ที่เหนือกว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี อย่างแน่นอนชัดเจน และดีไซน์ใหม่ของ YZF-R สาม นั้นก็มีความโฉบเฉี่ยวเร้าใจที่มากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี และมีการปรับปรุงเรื่องของดีไซน์กับหลักแอโรไดนามิกที่มีความลู่ลมมากขึ้น เพิ่มความเร็วปลายได้อีก แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่นที่สองที่จะมีการเปิดตัวพร้อมกันกับ อาร์ สาม ก็คือ YZF-R สิบห้า Monster Energy Yamaha MotoGP Edition ซึ่งในสีสันใหม่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยคมมากขึ้นกว่าเดิมอย่างมากมายทีเดียว ราคาเดิมของ อาร์ สิบห้า นั้นอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ปัจจุบันมีการปรับราคาขึ้นมาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนลายรถแข่ง MotoGP รุ่นที่ผ่านมานั้นวางราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ก็คงประมาณนี้แหละครับ แพงกว่าเดิมก็ไม่เกินไปกว่า ห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง กับลายใหม่ของ Monster Energy ที่มีความดุดันและเร้าใจ เครื่องยนต์ของ อาร์ สิบห้า ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว พร้อมด้วยวาล์วแปรผัน วี วี เอ ให้พลังแรงบิดอัตราเร่งที่ดีเยี่ยม หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ซีซี สิบเก้าจุดสามหนึ่ง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที สิบสี่จุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที โดดเด่นด้วย upside down หน้าที่เป็นจุดขายสำคัญของ อาร์ สิบห้า รวมถึงเครื่องยนต์ที่มี slipper clutch ลดแรงกระชากของเครื่องยนต์ในขณะเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ เฟรมแบบ Delta Box ขนาดใหญ่ รวมถึงสวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมอลลอยที่มีความโดดเด่นและสวยงามเหนือชั้นกว่าทุกรุ่นในขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สำหรับ Yamaha Vision หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีการเปิดตัวพร้อมกันกับ YZF-R ยี่สิบห้า และ YZF-R สิบห้า ที่อินโดนีเซียนั้นบ้านเราไม่มีขายนะครับรุ่นนี้ พื้นฐานของ Yamaha Vision ก็คือการนำรุ่น YZF-R สิบห้า มาถอดเปลือก fairing พลาสติกข้างหน้าออกให้หมด ทำเป็นแบบสปอร์ตเปลือยที่เน้นการใช้งานในเขตเมือง แต่ว่า Vision ตัวนี้นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ชุดเก่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ไม่มีวาล์วแปรผัน วี วี เอ เหมือนกับ อาร์ สิบห้า รุ่นใหม่ ให้พลังสูงสุด สิบหกจุดห้าเก้า แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที จะเห็นว่าแรงม้านั้นน้อยกว่า อาร์ สิบห้า เกือบเกือบสามตัว นี่ก็คือสเปคคร่าวๆของ Yamaha Vision หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ที่คนไทยไม่ได้ใช้กัน เพราะว่าเรามี เอ็ม ที สิบห้า นะครับเป็นรุ่นพิเศษที่เหนือกว่าอยู่แล้ว เป็นเครื่องยนต์ชุดใหม่ ชุดเดียวกันกับ YZF-R สิบห้า มีวาล์วแปรผัน และก็มีดีไซน์ที่เร้าใจยิ่งกว่า ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามในใจว่า แล้ว เอ็ม ที สิบห้า จะมีการออกแบบสีสันเช่นเดียวกับ อาร์ สิบห้า หรือ อาร์ สาม ในแบบ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition หรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีอย่างแน่นอนครับสำหรับ Yamaha Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ อะดรีนาลีนแห่งความเร้าใจใหม่ มันคือ King of Street นะครับที่ Yamaha มีความภาคภูมิใจ แน่นอนครับว่ามันคือรถครอบครัวกึ่งสปอร์ตที่มีความเร็ว ความแรงเหนือกว่าใคร ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี บล็อกเดียวกันกับรุ่นของ YZF-R สิบห้า รุ่นก่อนหน้าโน้นนะครับเป็นแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วไม่มีวาล์วแปรผันนะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้จะมีคลัตช์มือให้บีบเล่นนะครับ เน้นการเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็ว ให้อัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม มี ห้า เกียร์ให้ขับขี่กัน อย่างไรก็ดีครับ มันมีกระบอกสูบไดอะซิล ลูกสูบ forged อัดขึ้นรูป ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีความทนทาน หลายคนห่วงเรื่องของแหวนลูกสูบไม่ต้องห่วงครับ แหวนลูกสูบรุ่นใหม่นี้ มีการเคลือบผิวพิเศษ เน้นความแข็งแกร่งทนทานกับการใช้งานที่ยาวนานมากกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร ถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามเวลานะครับ บอกได้เลยว่าทนทานเป็นอย่างยิ่ง และหลายคนที่เป็นห่วงเรื่องน้ำมันเครื่องหาย รุ่นนี้ไม่หายอย่างแน่นอนครับ ราคาปกติของ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาท ถ้าเป็นสีสันพิเศษของ MotoGP Edition รุ่นใหม่ อาจจะปรับขึ้นเล็กน้อย หกหมื่นสามพันห้าร้อย หรือไม่เกินไปกว่า หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทอย่างแน่นอน รุ่นที่ สี่ ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกันกับ YZF-R สาม YZF-R สิบห้า และ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้น ต้องบอกเลยครับว่าเป็นไปได้อย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมาก็มีอยู่แล้ว ดังนั้น Yamaha เมืองไทยน่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกันทีเดียวอย่างน้อยก็มี สาม รุ่น หรืออย่างมากสุดก็ไม่เกินไปกว่า สี่ รุ่น โดยมี Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี เป็นเวอร์ชันที่หลายคนก็ชื่นชอบ มันคือ automatic แบบสปอร์ต หรือ sport automatic ที่มีความเร้าใจกับดีไซน์ที่มีความแหลมคมเช่นเดียวรถสปอร์ต โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์แบบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วพร้อมด้วยวาล์วแปรผัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี กระบอกสูบไดอะซิล ลูกสูบ forged อัดขึ้นรูป มีกุญแจรีโมทอัจฉริยะ มีระบบ Stop and Start System หรือระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ให้พลังอัตราเร่งความเร็วความแรงที่สะใจนะครับเร้าใจบรรดาวัยรุ่นเป็นอย่างมาก มี สาม แบบให้เลือกก็คือ Standard ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท R Version หก หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท รุ่นเบรก เอ บี เอส นั้น เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ถ้าหากว่าจะมีการออกแบบรุ่นพิเศษ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition นั้น ราคาปรับขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ว่า Yamaha จะเลือกรุ่นไหนมาเป็นตัวพื้นฐาน ถ้าเอารุ่น R version มาเป็น Line MotoGP ราคาไม่เกินไปกว่า เจ็ดหมื่น บาทแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเป็นการเอารุ่น เอ บี เอส version มาทำเป็น Line MotoGP ราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha ทั้งในต่างประเทศและในเมืองไทยของเรา การเปิดตัวของ Yamaha ทั้ง สาม รุ่น หรือว่า สี่ รุ่นในครั้งนี้ กับลวดลายพิเศษ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition นั้นจะเปิดตัวเมื่อไหร่ เดือนมิถุนายนนี้จะเปิดตัวหรือไม่ หรือเป็นช่วงเดือนกรกฎาคม มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ